สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนัดบ้านนาเจริญ ตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้พามาเลาะเบิ่ง บรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดบ้านคำเอ้ยบ้านนาเจริญครับ ผักมีสีใบผักนางอ่างหญ้าหมากบัว หมากกระเจี๊ยบ ไข่ไก่เก็บใหม่ๆเลยครับ ถุงละ ประมาณถุงละ50ถุงละจักบาทไข่ไก่50
แม่นค่ะ
โอ้ออกมาเลย เออกุ้งเต้นเต้นกุ้ง กุ้งน้อยมาลอยน้ำตื้น โจกละ80บาทกระทงน้อยๆดอกเห็ดตูม เห็ดโปร่งเห็ดไข่หัวหอย เห็ดปวกจิกก็กำลังออก ผู้ใดก็ไปหาได้ซะนั่นอยู่
เพื่อสิหาได้เพื่อสิ
เออแนวคนไปหลายเนาะ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ได้
มันยากนำล้างหั่นล่ะ
โอ้ยบ่ว่าละอย่างเดียวนั่นล่ะผู้ใดก็ว่า <chuckles>
ล้างเพื่อสิได้เอาตัวอูแล้วนี่
โอ้ยกลอยเนาะ เพิ่นนึ่งมาก็มีตัวน่ะ โอ้ยให้ซิมบ่ บ่เป็นหยังครับ <chuckles> โลจักบาทโลจักบาทนั่นก่อ โอ้โลละ40บาท มื้อนี้โลละ40บาท หมักแตงบาท หมักแตงข้างหมักแตงบาทครับ หมักแตงโบราณพันธุ์โบราณ สมผักผักสมได้หยังมาแหน่น้อมื้อนี้เนาะ โอ้มีไก่มีกบ นั่นไก่ กบนาแล้วก็ ผักมีสี่ใบคั้นส้มมาก็มี
เจ้าเห็นบ่น้องสะ บ่แล้วหน้าเราเต็ม เออ เออ อยู่ข้างมันนั่นแหละ
อืม
ทั้งทึ่งมัน
โอ้เห็ดอันนี้งามเนาะ
เป็นแล้วมันเลิก
เห็ดตีนแหดบ่ฮึนี่ ป๊าดคืองามแท้ โอ้
เอาค่ะแซ่บ
<chuckles> แม่นซั่นบ่ โอ้ยเห็ดตีนแหดว่าซั่น
ไปตำป่นเด้อ
อ้าแม่นซั่นบ่ เห็ดตีนแหดโอ้ดอกใหญ่ๆงาม
เฮ็ดหยังก็ป่นแซ่บ
ๆบ่ว่าแล้ว
ทั่วแถวบ่ดีบ่เขาว่า
<chuckles> ไข่เป็ดเนี่ย
ไข่เป็ดไข่เค็มตัวนี้
อืม
หาจังหน่วยที่ไข่เป็ดนี่
3หน่วย20โอ้ไข่เป็ด3หน่วย20บาท หอยเบี้ยมันก็มีซั่นบ่อันนี้ ของผมระดับเบิด
เบี้ยมันตัวนี้
โอ
ไปปลูก้นี่เด้นี่
โอ้ ของผมระดับเบิดบ่ได้อยู่มันแล้งหว่างหนึ่งหั้นตายโอ้ยผักอิหยังก็ผักข้าวตอง
เพราะเขาตอง
โอ้พู้นน่ะ
เบี้ยมันเอาลกเอาหอนห้างมันเพื่อ้เขาจะปลูก
โอ เอาไปปลูกเนาะ
เขาจะปลูกก็มี
อืมผมปลูกไว้หลายหลายอยู่สวนดับเบิดแหละ บ่ได้อยู่สวน
ดับแล้วก็มันหก มันหกดับ
มันแล้งแม่หนึ่งหั้น
แม่
ช่วงหนึ่งหั้นปีหนึ่งหั้นน่ะแล้งจนอิหยังก็ตายผมปลูกไว้บ่ยังจักแนว บักนงบักนาวก็ดับเบิด มีแต่บักส้มโอต้นเดียวล่ะยังยืนต้นอยู่ ป๊าดผักมี4ใบ
ปลูกไว้แน่
อืม พู้นน่ะ โอ้ยอิหยังเนาะผู้บ่าวน้อยมาขายของกับยายบ่ ผักขะแยง
ดาวขาวเออ
อุ้ยไผเฮ็ดส้มปลาน้อยมาเนาะ โอ้ยเฮ็ดนะ แม่นเพิ่นดูเฮ็ดดูล้างมานึ่งมาขายเอ้ามาพ้อครีเอเตอร์นำกันนั่น นึ่งเห็ดปวกว่าซั่น อืม
เฮ็ดสังกะสีก็มีถุงเท่าใดล่ะคะ
30เฮ็ดปวก50
เออ
เฮ็ดอันนั้น30
เห็ดรวม30บาท เห็ดปวกจั่ง50เพิ่นนึ่งมาอย่างดีเลยครับ อืม
แท้แซ่บๆแล้วหั่นน่ะ เอ้ยอันนี้บ่แม่น
โอ้ หม่ำใบตองกรุงก็มีเนาะยายมื้อนี้ ฮ้วยบ่แม่นหม่ำในแนวนี้กระบองกระบองขี้ใต้ดังไฟครับพี่น้องโอ้กล้วยยายงามเนาะมื้อนี้เนาะ ป๊าดพู้นน่ะกล้วยงามๆ
เมาได้นี่เมาตาข้วยบ่เอาบ่
แม่นบ่บักเหมาตาควายบ่นี่ป๊าดงามๆเนาะ
งามยอด
โอ้ยน่ายแต่บ่มีหม้องปลูกเด้
อันใส่หืน
ไปมาก็เห็นก็ออนซอนอยู่แต่ว่าหั้นบ่มีหม้องปลูกยาย พู้นแนวปลูกแนวฝังเลาก็บ่จัก อิหยังนี่ โอ้ ผักชีใบเลื่อย
เย็นมันบ่มีอนุรักษ์ไว้
แม่น
แม่นมันสิเบิดเลยอยู่ในดงนั่น
โอ้ ผมก็ปลูกไว้ต้นกำลังท่วมหัวตายจ้ำ นี่ๆบักเหมาอันนี้ล่ะหลบไปเบิ่งอยู่สวน
เจ้าแน่เอามาในถุงผักข่อย
นี่บ่อ้าวโอ้ผักหยังล่ะผักชี โอ้ผักชีลาวก็มีนะ โอ้ยปลูกหลายแนวหลายอย่างเนาะยาย พู้นน่ะเราบ่ได้ปลูกซื่อเดะเฮ็ดเป็นเบี้ยมาขายเติม ผักอีตู่บักพริกหมู่น่ะ
ผู้เฒ่า
เวียกผู้เฒ่าแม่นเลย ผมมีเวียกก็เฮ็ดเบี้ยผักเบี้ยหยังนะพอได้เป็นเวียกแหน่ ดีกว่าอยู่ซื่อๆเออ <laughs>
เบิ่งข่าวอันเขมรกับเสเลีย
โอ้ แม่นอยู่ครับ เพราะคันแข้วกับมันอยู่
เออไปแล้วมาแห้งไปเรื่อย
เออ
เลยแล้วบ่เป็น
ปานนั้นว่าไทยเฮ็ดว่าซั่น บาดเพิ่นโอ๊ยไทยก็เจ็บว่าซั่น อืม
ทานจังว่ามันหยาก เห็นละผู้จก
ว่างบ่ได้เต้นดองโลดบ่
ลูกไปไต่เมื่อคืนนี่เขาบ่ฮักลูกบ่ให้เขาฮักฮักมามันตาย
โอ้
เห็นว่ามันห้องเอาห้องเอาฮักตา
กบไต่มา หาขามก็ตายคือว่าแล้ว
จ้า ล้างมือหรือบ่
ลายแม่น้อย3,000โบก กบหน้าปลาโขง ปลาเอือบ
เฮ็ดเอง
ปลาเอือบปลาสด แม่น้อยพ่อชาญ3,000โบก
ไปป้าไว้ก็ได้ใส่ตู้เย็นเลย
ระวังนะระวังนะ
น้อยเดียวหนังมันบ่ได้
สด
พวกหน้าบ่แม่นค่ะ มันนี่ฮักมีทุกเดียวหรอบ่ได้ฮักค่ะ เลือกเอาไม้ก็ได้ครึ่งโล80 บาทโล150
โลละ150 บาท กบหน้าแท้เลยครับ
จ้ารับประกันนวดบ่
ไม่ยังลูก
นวดมากจะไปบ้านไปกันมึงอยู่กบหน้ากบปาก
อีหลาเบิ่งกบบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะบ่ย้านบ่ฮะคือซองน่ะ โอ้
เลือกเอาไม้ก็ได้
โล150ครึ่งโล80
แม่น
โล150ครึ่งโล80 บาท
ขอถุงเลือก
อืม กบหน้าตาฟาง
แล้วก็กบหน้าอยู่
รับประกันค่ะ ช่วงนี้กำลังกรอบ
มักซิดาไรเมล็ด จักบาทเนี่ยเนี่ย
20 บาทถุงละ20 บาท
ถุงละ
ของบ่มียาดอก
ถุงละ20 บาท บ่มียา
บ่มียารับประกันได้
โอ้ปลูกอันนั้นนะ
จับกินโลด
ปลูกธรรมชาติเนี่ยบ่ปลูกกันใส่ขี้งัวขี้ควายเฮาโค่นต้นนี่บ่
หัวก็บ่ใครได้ใส่
แม่นบ่
เออ
โอ้
ไว้ธรรมชาติเนี่ยว่ะ
แม่นบ่
ห่ออย่างเดียวหูนี่หูว่าห่ออย่างเดียว
โอ้ไรเมล็ดเนาะบ่
ปล่อยเลย
บ่คือกิมจูเนาะ
มันสิออกพันธุ์กิมจูล่ะมันบ่มีใน
แม่นบ่
แต่คนละอันนี่มันจะกรอบ กรอบกว่ากิมจูอีก
ไรเมล็ดว่าซั่น
อืม
ขออนุญาตถ้าข้าวได้แม่เด้อ
เอาเลย
เอ๊ะเนาะ มะกล้วย กอยมะขามน้อยเบี้ยผัก บักชีใบเลื่อยโอ้ ผักนางอ่างหญ้ายายเลางามเว้ย มีแต่ <coughs> มีแต่ผักงามๆเนาะ ผักชีอันนั้น ผักชีหอม โอ้มักสีดา มันคือถือเป็นตาแซ่บแท้แหม มักสีดาใจแดง เนาะ มักสีดาบ้านเฮาโอ้แซ่บเด้คันแม่นอันนั้น ขึ้นฮอดยามมันดำนาเอาไปกินยามน่ะ นั่งพักเซามีแรง
เจ็บมากนั่นเป็นสูโคตร
อืม แม่นบ่
เขาอยากได้
เออ
เจ็บได้ซ้ำนี่พอดีแล้ว
โอ้10 บาทว่าซั่น บักสีดา บักสีดาบ้านเฮานี่ครับ มัก
เป็นจั่งใดหน้าขายบ่ออก
บ่ว่าเดะบักนาวมันหลายเดะ
เจ็บใส่
อืม ขายกระสอบกระสอบละ10 บาท
บ่ได้ว่าเป็นถุงได้ยังกระสอบ
เออ เอิ้นเป็นกระสอบเนาะ เออ บาทยามมันแพงนะหน่วยละ5 บาท6 บาทเนาะ
คือฮอดยามนั่นแหละ
เออคือว่า
ยามคือฮอดยาม
บาดยามมันหลายจนบางเทื่อไปเห็นอยู่ต้นหล่นถิ้มก็บ่ได้คิดเสียดาย มันกินบ่ทันเนาะยายเนาะ
แม่นมันเน่า
เออ
ใส่หยังกินเนาะได้ยัง
เออ พู้นน่ะ
มันเกิดปีละเทื่อคันดกก็ดกโพดยามบ่มีก็บ่มี
แม่นบักนาวยามดกก็ดกจน ยามนี้แหละมันดก
พอบีบไว้อยู่
โอ้ <chuckles> ยายก็ได้หยังได้ผักบัวผักชีมาต้มหน่อไม้เนาะ
บีบไว้ใส่ตู้เย็นไว้
เออ <chuckles>
ชนะ
เออบักกล้วย
<laughs> เราอยู่กรุงเทพนี่
โอ้กล้วยมีแต่กล้วยหน่วยงามๆหวีงามๆเลย พู้นน่ะบักนาวก็เป็นกระสอบกระสอบตั้งเรียงอยู่ ยามมันหลาย อือ อือ โอ้บักกล้วยนี่ก็ขนมาเป็นสวนเลยตัวนี้ครับ ป๊าดพู้นน่ะ <chuckles> บักกล้วยขนมาเป็นสวน โอ้หน่วยงามๆเลย อือฮึ โอ้ออนซอนเด้พ่อค้าน้อยนะ พ่อค้าน้อยตัวน้อยๆคือสูงแท้วะ โอ้ยืนตั่ง <laughs> โอ้ขายๆลูกขาย เออ
เดี๋ยวสาวบักล่ะให้แม่เลือกก่อนอย่าฝ่าอันนี้เท่าไหร่นี่
จักบาทลูก
ตัวนี้ 15
บาทพ่อค่ะ อันนี้15ค่ะอันนี้10 20
โอ้มี15มี10มี20
3 5
อันนี้15 บาท10 บาทก็หวีน้อยๆจักหน่อยแต่หน่วยงามเด้อเห็นว่าหน่วยอันนั้นนะ
ให้แม่คุยกับป้าก่อนได้ไหม
10 บาทก็ได้ อืม
เอาใส่ถุงใส่ถุง
ว้ากล้วยน้ำว้าเออ อ๋อแต่วีงามๆ
ข้าน้อยไม่
บังคลามว่าซั่น เขาไหม้อยู่แต่เป็นเขาอันอ่อนเขานิ่มเนาะ
อืม
เอาตัวนี้ละ
เสียบที่ดอกลูกเลย
เนี่ยคือเขียนว่าอัน52โอ้25กลับกันซื่อๆเว้าหยอกเด้อพี่น้องเด้อ เอาบ่ต้องใส่ถุงก็ได้ดอกผมใส่นี่ละใส่เป
ว่ามันกระเป๋าเจ้าหัน
25 บาท <laughs> บังคลามยายเพิ่นเผามาอ้าวบ่มีเห็ดบ่มื้อนี้
เฮ็ดบ่มีมันเบิดสุดมันแล้วบ่ทันได้ปลูกอยู่มันยังฝนตกอยู่
โอ้ โอ้ คันว่าเห็ดปีก็บ่ได้ไปหานำเขาเนาะ
เฮ็ดอันนั้นล่ะเฮ็ดฟางเฮ็ดน้ำฟ้าเฮ็ดอันนั้นล่ะ
คันว่าไปหาเห็ดปีก็บ่ได้เข้าป่านำเขาเนาะ นี่เด้อแม่
จ้าว่างไว้หั่นล่ะพ่อ
เดี๋ยวมันหนักเหรียญ25 บาท
จ้า
ไป
หน้าเมื่อเลยเด้อ
ขายมันหมาเด้อครับ โอ้หมักอันนี้ หมักหยังเกาะหมักสับปะรด โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ
เอามาขลามลุง ลามไปกินอันละสาวก็มี
จักบาทแนวนี้
50 บาท
50 บาท สับปะรดว่าซั่นเขาเอิ้นพันธุ์หยังแนวนี้คือเป็นตากรอบแซ่บๆตัวนี้ โอ้ นี่ พุ่นน่ะ50 บาท
จะทายบอกสับปะรดจะทายมาคาลามเด้อเอื้อยเขายุ่งทีมแล้วเห็นเบิดได้อหั่น
บ่